อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า
หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันจะทำเช่นไร
ที่ต้องรอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไหร
แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่ยังรักเธอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาออกคู่กัน
ค่ะ ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แค่นี้แหละ
ใช่ครับ
5 4 3โอเค โอเค อยากให้พูดถึงกันและกันอีกสักนิดหนึ่งวันนี้ได้สุดท้ายแล้วได้